น้อง PJ เที่ยวทะเลครั้งแรก อายุครบ 4 เดือนแล้ว ยิ้มแป้นน้อง PJ เที่ยวทะเลครั้งแรก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยทีเดียวสำหรับครอบครัวของพระเอกหนุ่มคนดังดีเจพุฒ พุฒชัยเกษตรศิลป์และจุ๋ยวรัทยานิลคูหานั่นเองจ้า เรียกได้ว่าเผลอแป๊บเดียวน้อง PJ ก็อายุครบ 4 เดือนแล้ว โดยล่าสุดแม่จุ๋ยและพ่อพุฒก็ได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่าน้อง PJ ในวัย 4 เดือน ไปเยี่ยมคุณตาคุณยายแล้วไปจุ่มทะเลครั้งแรกครับผม อย่างที่เห็น ยิ้มหัวเราะจนพลังงานหมด จบด้วยการเติมนมแม่ริมทะเลครับ ถือได้ว่าใครที่เห็นภาพนี้ก็ต่างพากันตกหลุมรักในความน่ารักของน้อง PJ กันทั่วบ้านทั่วเมือง นับเป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่น สมกับการรอคอยลูกคนแรกนั่นเองจ้า ตอนนี้ลูกชายน้อง PJ จะ 4 เดือนแล้ว จนกลายเป็นผู้ชายที่ร้องไห้ง่ายมากป้อนนมลูกอยู่ก็ไหลจ้ำม่ำอ้วนดีครับ และผมก็เยอะมาก ตอนนี้เริ่มจะเป็นทรงรากไทรถามว่าเห่อไหมก็เห่อครับ เพราะว่าเป็นลูกคนแรก แล้วเราทั้งคู่ก็เป็นคู่ที่อยากมีลูกกันมาก พอมีจริงๆก็ดีใจ นั่งป้อนนม ช่วงเดือนแรก นั่งป้อนนั่งป้อน ไปก็มาซะงั้นว่ามันเป็นเรื่องจริงใช่ไหม เขาอยู่กับเราตั้งแต่มีลูก รู้สึกว่าผมไหลเร็วกว่าทำฮอร์โมนตอนอยู่ในห้องได้ คือได้ยินเสียงร้องปุ๊บ ผมก็ไหลเลย แบบไม่รู้ตัว มันเป็นความรู้สึกแห่งความดีใจ เรื่องการเลี้ยง เราก็ช่วยกันเลี้ยงครับ เพราะว่าคุณจุ๋ยเขาก็หนักอยู่แล้วไหนจะต้องปั๊มนมเลี้ยงลูก ส่วนหน้าที่ผมมีหน้าที่ป้อนนม พาเรอ พานอน ช่วยอาบน้ำลูก ยอมรับกลัวการเช็ดอึลูก แต่พอมีลูกจริงๆ ก็ได้สบายๆ ตอนแรกผมกลัวการเช็ดอึมากเลย พอได้มีลูกเป็นของตัวเอง มันต้องทำ มันเหมือนข้ามสิ่งที่เราไม่อยากทำไปโดยไม่มีข้อแม้อะไรเลย เช็ดได้ อึเลอะมือก็สบายมากครับ พอได้เป็นคุณพ่อรู้สึกว่าชีวิตเราต้องรับผิดชอบมากขึ้น แล้วก็คิดเยอะขึ้น ได้นึกถึงแค่ตัวเรา คือมันนึกถึงลูกด้วย มันมีความโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอีกสเต็ปหนึ่ง อะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิต เราจะตัดมันได้เร็วมาก อาทิ เช่น อุปกรณ์การทำกาแฟที่บ้านซื้อมาก แล้วก็กินอยู่คนเดียวในบ้าน ก่อนมีรุ่นใหม่ออกมาก็ซื้อ รู้สึกว่าของมันต้องมี แต่เดี๋ยวนี้ต้มน้ำและชงได้เลย เน้นสะดวกเน้นเร็วครับ ตอนนี้หัวเราะชมภรรยาว่าจุ๋ยวรัทยานิลคูหา เลือกมาเป็นแม่ของลูกไม่ผิดจริงๆ เราเลือกไม่ผิดจริงๆ ทุกวันนี้ยังบอกเลยว่า การเป็นคุณแม่นี่เหนื่อยมาก เราเห็นจุ๋ยตั้งแต่อุ้มท้อง อยู่ในช่วงของการมีลูกยากมา 3 ปี อุ้มท้องอีก 9 เดือน พอกำเนิดออกมา ความเป็นแม่ต้องปั๊มนม ต้องนู่นนี่นั่น เราเห็นความเสียสละของเขา เราก็รู้สึกขอบคุณเขามากๆ ที่เขายอมเสียสละตัวเอง ที่เขายอมมีลูกให้เรา และทำให้เรารู้สึกเรารักแม่มากขึ้น เพียงค่าน้ำนมมันเด้งขึ้นมาเลย ตอนที่เขาต้องทำอะไรเพื่อลูก